ค่ะ หลังจากกลับทริปเกาหลีนะคะ ก็จะมาขอรีวิวกระทะเกาหลีจากทริปเกาหลีที่เราไปมานะคะ นี่ซื้อมาในราคา 25,000 วอน Diamond Series เห็นไหม เฮ้ ดูนะคะว่ามันจะโอเคไหม ก็ประมาณ 700 กว่าบาทบ้านเรานะคะ การรีวิวกระทะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวไส้กรอกอีสานหมูล้วนแทนคุณนะคะ อันนี้เบอร์โทร สั่งที่คุณหนุ่ยก็ได้นะคะ เราจะมาทอดไส้กรอกอีสานแทนคุณด้วยกระทะจากเกาหลี เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้อยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นมากเลยนะคะ หอมมาก ลูกก็ใหญ่ หอมก็หอม ค่อยๆทอดไฟอ่อนไปนะคะ นี่ นี่ แต่ไม่รู้ว่าเอาไอ้นี่ออกยังไง ออกตอนสุกแล้วกัน ไส้กรอกอีสานแทนคุณกับกระทะเกาหลี เอาละค่ะ เสร็จแล้ว ไส้กรอกแทนคุณกับกระทะเกาหลีของเรา โอเคมากเลยนะคะ คือความรู้สึกส่วนตัวนะคะ คุณกระทะเนี่ยเขาก็จะค่อยๆให้ความร้อนไปนะคะ ไม่ไหม้เร็วค่ะ พอดีว่าใช้น้ำมันด้วยนะคะ ก็เลยยังไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ในเรื่องของการไม่ใช้น้ำมัน นี่นะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชิมไส้กรอกกันค่ะ ชวิง นี่นะคะ ไส้กรอกอีสานแทนคุณนะคะ ทอดมาเสร็จร้อนๆเลยค่ะ ลองชิมแล้วนะคะ ก็จะเป็นเนื้อเน้นๆแน่นๆเลยนะคะ เปรี้ยวเล็กน้อย นี่ ลองซื้อไปชิมกันได้นะคะ บ๊ายบาย